ครับวันนี้ก็อยู่กับรวยบารมีพระใหม่นะครับ วันนี้ก็ จะนำเหรียญโตโยต้า ถวายนะครับ ปี 2564 นะครับ เป็นฉากทำน้ำมนต์นะครับ จะมีอยู่2รุ่นนะครับ รุ่นที่1ปี 43 เรียกกันง่ายว่าชอขีดนะครับชอขีดนะเนี่ยชอขีด รุ่นที่2ปี 47 ไม่ทันล้มปู่หมุนนะครับชอจะไม่ขีดครับบางท่านเห็นปุ๊บ เป็นชอไม่ขีดตีเก้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ จำจริงต้องดูรายละเอียดดีๆนะพี่นะ ไม่ชอขีดก็มีครับแต่ว่าเป็นรุ่นหลังนะเดี๋ยวเรามาไล่อัปปาก้าก่อนเลย อัปปาก้านะครับวันนี้ได้มาเพิ่มเหรียญหนึ่ง เนี่ยครับ เรียกว่าชอขีดนะพี่นะจุดที่หนึ่งที่ดูนะ จุดที่สอง เนี่ยตรงขอบขันน้ำมนต์จะมีจุดเหมือนแบบเป็นจุดไข่ปลาอยู่ จุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยจุดไข่ปลานะครับผมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะพี่นะสังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะนี่ เนี่ยตรงขอบขันน้ำมนต์นะครับ จะมีไข่ปลาตรงนี้จะมีเส้นนะครับ เส้นขีด แล้วก็จะมีตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะเท่าที่ดูนะพี่นะ เนี่ยจะมีเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นจุดอยู่นะครับไอ้ตรงขันน้ำมนต์นะขอบขันน้ำมนต์จะมีตรงนี้นะครับ ผ้าเขาจะคมมาก จุดที่สอง นี่ครับ แสงเขาเนี่ยจุดที่สองครับเนี่ยเห็นลางๆครับเนี่ย จุดที่สามก็อยู่บนตรงนี้นะครับเนี่ยจุดที่สาม หน้าตาจะคมนะครับ เล่นหากันก็ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะพี่นะ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นทองแดงนะพี่นะทองแดงนะ ทองแดงผิวไฟนะครับเนี่ยชอขีดนะครับ แล้วก็ จุดที่สองครับเนี่ยตรงขันน้ำมนต์นะพี่นะ ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ นะ อยู่จุดตรงนี้นะพี่นะ อยู่ตรงนี้นะครับไอเป็นไข่ปลานะ เรียกง่ายๆว่าไข่ปลาพี่ นี่ คมชัดนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับเนี่ย จะเป็นทุกเหรียญนะพี่นะเป็นทุกเหรียญเลย นี่ครับด้านบนนะครับ นี่นะครับหาเหลี่ยมก่อน จะมีจุดนี้อยู่จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยดูความคมนะครับความคมนะส่วนด้านหลัง นี่เป็นยันแบบนี้ นี่นะครับ โตโยต้าถวายนะ องค์ที่3เป็นทองแดงนะครับเหมือนกันนะแต่ว่า เหรียญอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับได้มานะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูตรงชอกันเลยอันดับแรกชอขีดนะครับ เนี่ย ขอบน้ำมนต์จะมีจุดไข่ปลาเม็ดๆอยู่นะครับเนี่ย ไข่ปลาความคมเหรียญนี้สวยนะ นี่ครับ มีขีดเหมือนกันนะพี่นะขีดเนี่ย ขีดอยู่ตรงนี้นะพี่นะตรงนี้นะขีด อยู่ตรงนี้ขีดหนึ่งนะครับแล้วตรงข้างบนขีดหนึ่งนะ เนี่ยครับขีด เนี่ยข้างบนก็มีขีดหนึ่งนะครับดูง่ายๆพี่ ถ้าเกิดของเก๊เส้นขนแมวด้านซ้ายจะไม่มี2เส้นนะพี่นะอันนี้2เส้นนะ เนี่ยครับความคมนะครับ เนี่ยพื้นหลัง บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาคุณนะครับ เนี่ยขอบเหรียญก็จะประมาณนี้นะพี่นะวันนี้ก็ได้เข้ามาเพิ่มอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะก็เอามาให้ชมนะครับ ฝากกดติดตาม Facebook แดนมังกรบินนะครับ กดติดตามช่อง YouTube รวยบารมีพระใหม่นะครับกดติดตามกดถูกใจใครมีข้อมูลหรือ รู้อะไรมากกว่านี้ก็เม้นได้นะพี่นะเม้นได้นะครับเม้นบอกข้อมูลได้นะ วันนี้ก็ พามาชมประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมีอะไรมาลงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ